แอฟนนกุลหวานเรียบง่ายเสิร์ฟโมเมนต์หวานในไลฟ์ทั้งหอมแก้มจุ๊บเหม่ง แก้มแนบแก้ม ภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นอีกหนึ่งคู่รักในดวงใจหลายคนนั้นคอยเชียร์ให้รักของแอฟ ทักษอรและนนกุลชานนก้าวไปอีกขั้น พอทั้งคู่นั้นเข้าปีที่สามของความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าความหวานนั้นจะเพิ่มขึ้นทุกโมเมนต์ ล่าสุดทั้งคู่นั้นก็เข้าไลฟ์สดกับแบรนด์ Dr.Jill ก็มีช็อตน่ารักจนแฟนคลับนั้นใจละลาย โดยในไลฟ์สดของ Dr.Jill แอฟและนนท์นั้นไม่เพียงแค่พูดคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ แต่ยังมีโมเมนต์ที่น่ารักล้นเฟรมให้ได้เห็นกันอีกด้วยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเป็น inner จากนนกุลบวกกับทีมงานให้ทำ ภาพจึงออกมาธรรมชาติมากๆ น่ารักสุดๆ ทั้งภาพของนนกุลหอมแก้มแอฟ หรือจะเป็นภาพจุ๊บหน้าผากเบาๆ และภาพแก้มแนบแก้มของแอฟและนนกุล ทั้งสายตาและท่าทางที่ดูจาก inner เต็มร้อยไปเลย แฟนๆ ที่เห็นต่างพากันกรี๊ดและคอมเมนต์ว่าสายตาของเขารักกันจริงๆ น่ารักจนคนดูเขินแทน และหวานแบบธรรมชาติที่สุด และอีกประโยคที่แฟนๆ นั้นพูดเหมือนกันนั่นก็คืออยากเห็นภาพงานวิวาห์เร็วๆแล้วเลย เขินแทนจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ